ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีต้มสาคูเม็ดใหญ่ ต้มยังไงให้ใสทั่วทั้งเม็ดไม่เป็นไตอยู่ด้านใน และวิธีก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับสาคูเม็ดใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะนำไปทานคู่กับเต้าหู้ จะผสมสีแดงหรือสีชมพูทำขนมอีเอาไว้สำหรับงานพิธีมงคลต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ อันดับแรกเลยก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟจะใช้น้ำที่ สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร สาคูเม็ดใหญ่จะใช้ที่ สามร้อย กรัม จากนั้นก็เปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด ตอนที่เทเม็ดสาคูลงไปก็กระจายกระจายด้วยนะคะ เม็ดจะได้ไม่กองค่ะ ใช้ไม้พายมาคนนิดหน่อยเพื่อให้เม็ดสาคูกระจายตัว จะต้มในน้ำเดือดจัดๆก็ใช้เวลา สิบห้า นาที พอครบ สิบห้า นาทีแล้วคนนิดหน่อย จากนั้นก็ปิดแก๊ส ถ้ามีฟองก็ตักออกด้วยนะคะ ปิดฝาแล้วจะแช่ไว้ในน้ำร้อนอีกหนึ่งคืน หรือว่าประมาณ สิบ ชั่วโมง เพื่อให้เม็ดสาคูอิ่มน้ำ เวลาเรานำไปต้มอีกครั้งหนึ่งเม็ดสาคูก็จะได้มีความใสทั่วทั้งเม็ดไม่เป็นไตอยู่ด้านในค่ะ และนี่ก็แช่เม็ดสาคูผ่านมาหนึ่งคืน เม็ดก็จะบวมใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนแป้งที่อยู่ด้านในของเม็ดสาคูก็ยังเป็นสีขาวๆอยู่ อันนี้ก็ยังไม่สุกนะคะ เราก็จะนำมาต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วจะนำไปล้างน้ำซาวเบาๆเพื่อให้เม็ดสาคูแตกตัว เทน้ำที่เราต้มออกจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ล้างเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟปริมาณน้ำก็ยังเท่าเดิมแล้วก็รอให้เดือด เปิดไฟแรงจัดๆพอน้ำเดือดก็นำเม็ดสาคูลงไปต้มเลยค่ะ สำหรับการต้มครั้งนี้จะใช้เวลาแค่ สิบ นาทีก็พอ พอครบ สิบ นาทีแล้วก็ปิดไฟพักไว้อุณหภูมิลดลง และนี่ก็พักไว้ในน้ำร้อนผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเม็ดสาคูมีความใสทั่วทั้งเม็ดเลยค่ะ แล้วเทน้ำที่ต้มออกจากนั้นก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้เม็ดสาคูมีความใสเวลาเราเก็บไว้นานๆเม็ดสาคูจะได้ไม่ติดกันค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าทานครั้งเดียวไม่หมดเราสามารถเก็บไว้ทานได้หลายๆวันโดยการที่นำน้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมมาคลุกเคลือบเม็ดสาคูเพื่อให้เม็ดสาคูเซ็ตตัว เวลาเรานำไปแช่ตู้เย็นเม็ดสาคูจะได้ไม่ติดกันค่ะ สำหรับเม็ดสาคู สามร้อย กรัมก็จะใช้น้ำตาลทรายที่ ห้าสิบ กรัม หรือว่า ห้า ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้เป็นน้ำเชื่อมประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็ได้เช่นกันค่ะ คลุกคนน้ำตาลให้ทั่วๆ จากนั้นก็นำฝามาปิดไว้ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นช่องปกติ เวลาเราจะทานกับเต้าหู้ก็ตักผสมได้เลยค่ะ เนื้อของสาคูก็จะยังนิ่มๆอยู่ หรือต้องการทานแบบร้อนๆก็แค่ผสมน้ำร้อนแล้วพักทิ้งไว้ เท่านี้เราก็จะได้เม็ดสาคูนิ่มดังเดิมแล้วนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ